กินข้าวค่ะ
ไม่แล้วค่ะ
ปลาร้าสับของป้าสับเมื่อกี้ อันนี้หมกหน่อไม้ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกแมงดา แกงส้มมะละกอ ผักค่ะ ที่เห็นเป็นท่อนๆนั่นคือ
หน่อคา
ต้นข่า ข่าอ่อน
ของอร่อย
ปลาร้าสับ บุ้งนา
ของอร่อยนะเนี่ย
น่ะผักบุ้งกับเธอจิ้มปลาร้าสับ
ผักบุ้งทำไมขานะอ่อนอ่อน กินได้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่
อ่อนมากเลย
อยู่ยากหน่อย
อยู่ไปขอกับแกนั่นแหละ
แล้ว
กับข้าวเยอะค่ะ โอ้
กินอะไรอ่ะ ลูกหลาน จักๆเลย
ลากกินอะไร
หมดแล้วนะ น้ำพริกแมงดา แต่แค่นี้ อีกถุงหนึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นน้ำพริกตาแดงเฉยๆ อร่อย รสชาติ 10 กว่าปีไม่เคยเปลี่ยน
อร่อย
ฝีมือคงที่
ป้าถึงกับเติมข้าว
ป้าเติมข้าวสิ ป้าเดี๋ยวก็ตาขุมตาแล่อีกอะ กินปลาร้าสับ
ป้าถึงกับเติมข้าวเลย
หลายเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้กินอ่ะ
เห็นไหม ให้หัวข่าก็มีนะ หัวข่าอ่อนๆ หั่นเอาไว้เนี่ย หัวข่ามันเผ็ดเกินไหม กินไม่ได้
ไม่เผ็ดนะ หอม
จิ้มกับปลาร้านะคะ
ไม่ต้องกลัวท้องอืด ท้องอืด อร่อยอย่างนี้เลย
มีกุ้งใส่ไหม
อร่อยมากค่ะ
ไหนอ่ะ
ก็มีกุ้งใส่นะ กระดูก เหลือแต่กระดูกละ
กินข้าวกับน้ำพริกนี่มันถูกใจป้าค่ะ
อันนี้ก็จะถูกใจนะเนี่ย ถ้าไม่มีก้างปลาร้า
มีไม่เยอะหรอก ก็เอามีดสับแล้วเหรอ โทรศัพท์
กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้มีคะแนนซื้อ
มืดเข้ามืดออก
หอมโหย อืมอร่อยจัง
อร่อยไม่ห้วยเลย
เขาบอกให้ขุด ขมิ้นขาวมาด้วย
อืมน่ะอร่อยจิ้มน้ำพริกอ่ะ
เขาไม่ได้บอกให้ขุด เขาบอกว่าให้ถอน
นั่นแหละ
ถอนต้นมันมาด้วย
นั่นแหละ
เต็มเลยบ้านเขาปลูกอะไรก็งามนะ
อร่อย
ฝั่งโน้นแดดจัด ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแดด
ขมิ้นขาวอะอร่อย ถอนอยู่นะครับ ตอนออกมาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
ดินแข็งขุดไม่ไหวอ่ะ ดินแข็งมาก ลงหัวดีนะขมิ้นเขา
ใช่ จิ้มน้ำพริกนะอืมไม่มีเบื่อ
ไม่เติมข้าวรอบสามเหรอ
พอแล้วอิ่ม
<laughs>
อืม
ไม่มีผลไม้กินแล้วค่ะ
อืมอิ่ม
มะละกอสุก
อร่อยจริง
ตัดทิ้งไปหมดแล้ว
อืมก้างบาดคอ
ๆก็บอกแล้วอ่ะ
ระวังนะ ก็สับแล้วนะ แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม มานะ
ป้าก็อิ่มพอดี
ไป
อะไรเหรอนะ
ผักกระถินยอดกระถินอ่อน เขากินกับปลาจอมแต่อันนี้ไม่มีปลาจอม อืม
กินแค่นั้นแหละอร่อย
คราวนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ